สวัสดีครับบัวกับหลานหน่อยครับผม
สวัสดีค่ะหนูก็จะดอกค่ะ บ๊ายบายละ
<laughs> มีความกับ
อืม
ในหนว
สวัสดีครับ
ดเมเม่ครับ
ไปเฮ็ดงาน
ไปเห็นงาน
จ้ะ
เอา <laughs> มื่อนี้มา กินข้าวกันครับ <laughs> แม่ใบเตยว่าก็ลางาน ว่าสิพาลูกไปเที่ยวไปไอ้ทำบุญเมื่อวันเกิดเขาว่าหยุดจำ เมื่อหยุดกะ กุหลาบมื้อแลง อาหาร มื้อนี้เป็นอาหาร ถุงครับ อาหารถุงมีลาบหมู หมกหน่อไม้ ไข่ ต้มไข่ปลาทอด แล้วก็อิหยังนี่เอิ้นคอไก่
มันเป็นไก่
เป็นไก่อิหยังบ่คนเอิ้นอิหยังนี่ ที่มันเป็น เข่าไก่นะครับที่เป็นคอไก่นี่ คือจังอ่อมจังหยังมันเป็นอ่อมหรือเป็นผัด
คือยังอยู่
คือยังอยู่ มันต้องพิสูจน์
สูตรได้บ่เนี่ย
ย้อยกับบ่แม่น อ่อมกับบ่แม่นแกงกับบ่แม่น เป็นคือหมกกับแม่นคือหนึ่งออกเป็นหนึ่งหลายกว่า ใบเตยกินกับส้มตำน้ำไข่พะโล้
ข้าวจี่ไปเจอเขา
เอาไว้
อืม อัน
หลานสาวครบ4 ปีครับ วันเกิดหลานน้อยใบเตย มื้อแลงทำอะไรมื้อแลง เป่าเค้กกัน ในยุคเศรษฐกิจก็บ่เฮ็ดหยังหรอกครับ วันเกิดก็คือวันเกิด วันเกิด ก็ มาบอกเรื่องวันเกิดเนาะ วันเกิดลูกคือวันตายของแม่เกือบตายนะวันเกือบตายของแม่ ถ้ามันเว้าตลกกันก็คือว่า ยามกินแล้วมันแซ่บ <laughs> ยามออกแล้วมันแสบ <laughs> บ่เอาอีกแล้วบ่เอาอีกแล้วเดี๋ยวนี้ มันก็คือว่าเนาะมันเป็นธรรมชาติ มันเป็นธรรมชาติที่เขาสร้างมาแล้วล่ะ เจ็บปวด เอ้าเขาเบิด ปาดโธ่ มาเบิ่งว่าปีหน้าอีกหนึ่งปีข้างหน้าใบเตยสิใหญ่ครับส่ำใด
ง่ายมาปูนั่นแหละ
บ่ คิดพ้อหนัง คิดพ้อหนังเรื่องลูกอีสาน
เก็บข้าวสีด้วย
นี่กินลองกินกับนี้ดู
หนังเรื่องลูกอีสานเนาะเพิ่น พระเอกนี่มันสิแม่นพ่อบักคุณนี่เนาะ พ่อบักคุณนางเอกกับแม่บักคุณล่ะเป็นพระเอกนางเอก
นะ
มันกินทั้งหลอด พ่อบักคุณเพิ่นทำงานเมื่อยมากนะ พ่อบักคุณ ยามมื้อแลง นอน พอดีลูกหลับ
แม่
โอ้ เมื่อนั้นรู้สึกว่าเพิ่นสิพากันไปไล่จุนพุ่นมานะ ไปไล่จุนพุ่นมา เพิ่นสอนให้บักคุณนะอืดนกขุม ไล่จุนพุ่นบ่ได้หมาบักหมอกมันอันแขวบ่ดีมันกัดจุนพุ่นบ่ได้ พ่อใหญ่เมฆเล่าอัน ก็เลยเอา สันมีด ฟาดหมาเจ้าของ ตีหมา พวกนั้นมันแล่นมาเบิ่งเอ้าตีหมาหยัง มันกัดไอ้จูนพุ่นบ่ได้ว่าซั่นเด้ ก็เลยเครียดให้มันก็เลยตีมันว่าซั่นเด้ คือตัวได้น้อพ่อใหญ่เมฆว่าซั่นเด้ลูกเลยว่าพ่อเอ้ยพ่อว่าซั่น คันบ่เป็นพ่อมันเห็นดีกันแน่ๆมื้อนี้ว่าซั่นเด้ มีดนั่น ฟันหมามันเด้ พอดีว่าได้จุนพุ่นเด้ในหนัง เอ้ายังไงเหรอ ค่อยๆกินเด้อ พอดีว่าได้จุนพุ่น พ่อบักคุณกับบักคุณก็เลยพากันไปหากลางซิ่งแล้วอืดเอานกขุมอืดเนาะ บักคุณเฮ็ดน้ำพอปัดตัวแนวเลย กลางซิ่งได้แล้วปั๊บย่าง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  เห็นกันไม่ หวังนึง สนเทียไปเลย ไปฮอด หม่องโยนมีดปั๊บ ปูผ้านอนเน็บ บักคุณย่างน้ำก้นพ่อก็เคลียร์ไว้คือกัน โยนมีดอิโต้ เมบคือกันเลย อืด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 นั่นเด้ มา อืดนกขุมให้นกขุมมันมา คุณกันว่า เดี๋ยวเมื่อยบ่ เดี๋ยวให้ข่อยอืดแทนก็ได้ว่าซั่น บักคุณก็เลยอืดเด้ออืดอืด ว่าบักคุณนอนหลับเต้ยบักที่สุดว่า <laughs> เขาซื้อบักที่สุดในหนัง บาดพอดี นกขุมมันมาติดจริงโอ้ยมันดีใจหลายนกขุมติดจริง โอ้ยบักลาอืดดีหลายบักโลกเอ้ยว่าซั่นเด้ พอดีมายามขึ้นนะ มานอนยามขึ้นที่บัดนี้ บักคุณมันละเมอเนาะ มันนอนหลับมันอืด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 นอนละเมออืดนกขุม ทั้งเมียบักคุณเลยให้เราให้เชิมซิเชิมซิเชิมซิ ข่อยเล็กตวนลูกข่อยหลาย เกิดมามันมีความลำบากมันทุกข์มันยากว่าซั่นเด้ พอบักคุณก็ปลอบเมียแล้ว มัน เกิดมาเฮาก็ต้องสู้เพื่อปากเพื่อท้องหยังเราก็ว่าไปแล้วว่า บาดนี้เราก็เลยสิปูไต้ปูไต้ปูไต้ไปหานะ เอาว่า งัวข่อยบ่ได้ลงห้องโดนแล้วเด้ ว่าซั่นเด้ เดี๋ยวตวนข่อยแน่เถาะว่าซั่นแล้วว่า ทางเมียแม่บักคุณเลยว่าบ่ว่าซั่นเด้ เดี๋ยวก็ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง บ่ได้ดอก มันออกมาสิเอาหยังมันสู่มันกินตั้งแต่ซ้ำนี่ก็ลำบากพอแห้งแล้วว่าซั่นเด้แม่บักคุณว่า พ่อใหญ่สุด นอนหงายปังงังมือกายหน้าผากปั๊บเลยวะเมื่อนั้น ของกินบ่ได้กินของอยากบ่ได้อยากว่าซั่นเด้ ผมเมื่อเหลือตวนซาดเจ้าของเด้ว่าซั่นเด้เขาว่า ทางเมียเพิ่นก็เลยว่า ข่อยก็เหลือตวนเจ้าคือกัน เจ้าสิให้ข่อยเฮ็ดจั่งใดล่ะ เดี๋ยวคันฮอดเวลาเดี๋ยวข่อยสิบอกว่าซั่นเด้แม่บักคุณ <laughs> กินไหม กินข้าวกี้ติ โอ้
กินมาแล้วว่าเลยดีไหมเนี่ย
ผมที่มักเรื่องหนังเรื่องนี้ ผมว่า บรรยากาศ คือตั้งแต่ที่ เขาเจ้าไปถ่ายน้ำทงน้ำทาเนาะมีขบวนเกวียนไปที่สิไปหาปลาแม่น้ำมูล ไปหาปลาว่านแหว่านปลาการวิถีชีวิตของ ในยุคนั้นเนาะครับ ผ่านป่าดงป่าลิง ก็มีอีนางคำกองกับบักไอ้หยังเอา ลูกชายอันตุเมฆ ก็เปิ้นผัวเมียเอากันใหม่เนาะ ไปนำทาง เพิ่นสิเดินทางทั้งกลางคืนกลางเว็นนี่ไปกว่าสิฮอด ย่างกว่าสิฮอดเนาะ น้ำมูลน่ะ บ้านโคกอีแหลวเพิ่นน่ะ มาจากบ้านโคกอีแหลวทั้ง สงสัยสิเป็นอุบลแล้วครับ หนังเรื่องนี้ <laughs> หัวใจไปแล้วเหรอ โอเค มาบายบายก่อน เดี๋ยวปู่คุยมัวอยู่ ยังไม่ไป อยู่กินข้าวอยู่ใช่ไหม สองผัวเมียนั่น ก็ปล่อยงัวเลยแล้วล่ะ ปล่อยงัวย่างนำก้นกันเนาะ ธรรมดางัวมันก็สิย่างนำก้นกัน <coughs> การขับเกวียนนี่ คันดึงมันสิเลี้ยวซ้ายเนาะ คันทกทกทกพัดพัดจังซี้ มันก็สิเลี้ยวขวา งัว ก็ปล่อยเซย สองผัวเมียเพิ่นหยอกกันเสร็จแล้ว บัดนี้หยอกกันแล้วก็นอนหลับเสร็จแล้ว งัวบ่เกียนเข้าป่าพุ้นน่ะ <laughs> งัวบ่เกียนเข้าป่า หลับปะฆ่ากันเซย บ่ฮู้เมีย ป่านซุมหมู่เกียนบ่เห็น โง่ขึ้นมาหา <laughs> ดาวว่าซั่น <laughs> ไปหาปลาก็ไปหยอกกันอยู่นำพุ้นแหล้ว นำโขดหินพุ้นแหล้ว หนังเรื่องนี้ ได้บรรยากาศครับ บักคูนกับบักหยังนอกหมู่มัน บ้านนี้ยามมื้อแลงเพิ่นสิมีการมาตั้งไฟกองห้าเนาะ มาซุมกัน มาซุมกันยามมื้อแลง กินข้าวแลง ตาสุดลาวก็สิเป่าแคนเนาะ เป่าแคน ซุมกันม่วนบ่ ยามมื้อแลง แม่บักคูนกับมันส่องเบิ่ง เห็นผัวเจ้าของ น้ำตาย้อยซึมซิออกมาบัดนี้ จุดไคล ใกล้จะฮอดจุดไคลแม็กซ์เพิ่นแล้วเด้
เอ้า กระเป๋ามันบ่ว่างเลย
ไปนำส่งแม่
บ่ได้ซื้อมา
จุดไคลแม็กซ์เพิ่น คูนก็เลยย่างมาหาแม่ เอ้า แม่เป็นหยัง สงสารพ่อ ว่าซั่นแน่ แม่ก็ได้ สงสารพ่อ จ้า สงสารพ่อพ่อเป็นคนดีพ่อเป็นคนสู้พ่อเป็นคนอดทน เราก็ว่าไปดอกว่า ผ่านไป <coughs> พอดี ฮอดยามนอนเนาะเพิ่น ให้ผู้หญิงไปนอนเทิงเกียน ผู้เจ้าของนอนอยู่ใต้ตารางใต้ท้องเกียน เพราะว่าคนกางมุ้งนอนอยู่ใต้ท้องเกียน แม่บักคุณย่างก้องก่อยลงมาเลยเว้ย ของมัน ย่างก้องก่อยก้องก่อยลงมาคลานเข้าไปหาผัว ยังก็ แล้วว่าของกินบ่ได้กินมันเน่าของเก่าบ่ได้เล่ามันลืมว่าซั่นเด้แล้วว่า พ่อบักคุณให้ถามว่า เจ้าบ่ย้านมีลูกบ่ว่าซั่นเด้ ข้อยเป็นจั่งใดก็ช่างข้อยสงสารเจ้า เป็นหยังข้อยยอมว่าซั่นเด้แม่บักคุณ มันก็เลย เหมือนกันแล้วครับ ผ่านไป <laughs> นี่คือเรื่องที่สาเหตุมันก็แค่ขยายความมาว่า ยามกินมันแซ่บยามออกมันแสบคือการเป็นวันเกิดเนาะ เป็นเรื่องของวันเกิด ถ้าลางคนนี่ก็โอ้ยสลมสลองโอ้ยครับบ่รู้จักฮอดหน้าแม่ วันเกิดนี่ ฮอดวันเกิดเจ้าของมาม่วนหลายเอิ้นหมู่เอิ้นพวกมากิน เลี้ยงสังสรรค์กันบักใหญ่บักโต แต่ว่า สิ่งที่น่าจะควรทำอีหลีในวันเกิดนี่ก็ควรจะไปบูชาแม่คิดถึงแม่เป็น ผู้แรกนะครับ พ่อนี่ก็ยังถือว่าเป็นผู้ให้แค่ผู้ให้กำเนิด แต่ว่าแม่เป็นคนอุ้มท้อง กว่าสิอุ้มท้อง มาได้ครบ9 เดือนกว่าสิคลอดออกมานะครับ แม่ให้ลูกได้เบิดซุอย่าง ให้ได้แม้กระทั่งชีวิตเจ้าของ แม่นะ ตั้งแต่เป็นสาวเนาะ ตั้งแต่เป็นสาวบ่ทันได้ผัวบ่ทันได้มีลูก เคยบ่ที่สิเปิดนมให้คนเบิ่งเอา ที่เปิดนมให้คนเบิ่งในที่ชุมชนหรือว่าที่ใดก็แล้วแต่ บ่มีผู้ใดกล้าเปิดนมเจ้าของให้คนเบิ่งน่ะเป็นสิ่งที่แพงที่หวงนะครับหวงแหนหวงไว้แพงไว้ แต่พอมีลูก มันสิอยู่ไสก็ซ่างลูกไห้อ่ะอุ้มลูกอยู่นี่ลูกไห้ลูกอยากกินนม แม่นี่คือบ่แพงเลยเปิด ยอมเปิดให้ลูกกิน ให้ลูกดูดนม ในใจมีแต่ลูก นะครับ ลูก ก็คือห่วงหลาย ในบางคนถ้าบ่เข้าใจกันเนาะ ถ้าบ่เข้าใจก็คือ ผัวเมียเนี่ยลางคนน่ะผัวลางคนเป็นเด้ ในขณะที่ เมียมีลูกเนี่ย ก็คือเมียสิ ให้ความสนใจกับลูกเนาะก็คือเพิ่นดูแลลูก ผัวนี่ ก็อยากหยอกเมีย ก็จั่งซั้นจั่งซี้โอ้ย มันก็เป็นบางคนหรอกว่า <coughs> ก็มันเนี่ยบ่เปลี่ยน <laughs> มีทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างทุ่มเทให้ลูกเบิด มีอะไรก็ทุ่มเทให้ลูกมอบให้ลูก พาลูกเฮ็ดพาลูกสร้างพาลูกอดพาลูกทน แนวใดดีบอกสอนแนวใดบ่ดีก็ตักกะเตือน นะครับ วันเกิด ก็ถือว่าเป็น วันที่มีความสุขเนาะวันเกิดเป็นวันที่ เฮ็ดให้เรามีความสุข ครั้งแรกที่เห็นหน้าลูก แวบแรกที่เห็นหน้าลูกนะครับ ว่าเพื่อนดีใจดีใจดีใจแต่ตอนไหนที่ว่าเริ่มจะมีลูกแล้วก็ เมียบอกว่าตั้งท้อง บอกว่าท้องแล้ว เขาจะมีลูกกัน นั่นแหละคือ มันความรู้สึกสุดยอดอะมันมาแล้วครับสุดยอด อ้าวเฮาจะได้เป็นพ่อคนได้เป็นผู้นำคนแล้ว เฮาจะได้มีคนเอิ้นเฮาว่าพ่อแล้วนะครับ แล้วก็แวบแรกที่เห็นหน้าลูกมันเป็นความสุขที่อธิบายไม่ได้เลย แต่ว่าก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นทุกคนบ่แต่ว่าสำหรับผมนะครับเป็นความสุขที่ บ่สามารถที่อธิบายได้ มันวิเศษที่สุด นะครับ ลืมหมดทุกสิ่งทุกอย่างลืมความทุกข์ความยากความเจ็บความปวด แล้วก็หลังจากนั้นต่อจากนั้นก็คือ มันสิมี ข้อหนึ่งขึ้นมาก็คือ ต้องตั้งใจดูแลเขาให้ดีที่สุด ดูแลเขาเอาใจใส่เขา เลี้ยงเขาให้เป็นคนดี เท่าที่จะทำได้ ก็ดีใจนะครับที่เลี้ยงลูกมากอะลูกว่าเป็นคนดีคนหยังก็ ทั้งสองคน นะครับก็ยิ่งมาได้ไข่ได้หยังมาได้ลูกได้หลานมา แล้วก็เจอคนดีทุกคนก็ถือว่าเป็นบุญเนาะ ที่บ่ได้มี ความยุ่งยากในสมองบ่ได้มีความ ผมบ่เคยได้เดือดเนื้อร้อนใจในเรื่องลูกเรื่องเต้า นะเป็นจังบุญเนาะเป็นจังบุญผม <coughs> ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ที่จั่งใดก็ซ่างในที่มีครอบครัวที่สมบูรณ์ หรือว่าไม่สมบูรณ์ก็แล้วแต่ สู้ๆ ครับ เฮาเกิดมาในโลกนี้แล้ว เฮาก็ต้องสู้ต่อไป ผม ปู่ฤทธิ์นี่ก็สิต่อสู้ต่อไปคือกันนะครับ ในขณะที่ก็ขาดบางสิ่งบางอย่างไป ก็ขาด ถือว่าเป็นการขาด สิ่งที่เฮาเคยมี มันขาดไป ขาดไปก็เฮ็ดจั่งใดได้แล้วนะครับ ก็คือมันก็ชะตาฟ้าลิขิต สวรรค์เพิ่นก็ปั้นเฮามาแล้ว เพิ่นขีดเส้นให้เฮาเดินแล้ว สิ่งที่อยู่ด้วยกัน คนรักก็ขาดหายไป ก็ถือว่าก็เป็นความทรงจำ เป็นอดีตความทรงจำ แต่ในอนาคตที่จะเดินก้าวต่อไป เราต้องสู้กับชีวิต ก็บ่รู้ว่าถนนข้างหน้า ทางข้างหน้ามันจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา จะขึ้นมอหรือลงห้วย เฮาก็ต้องเดินไปตามทางที่เพิ่นขีดไว้ โดยที่ว่าไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้เนาะครับ สู้ๆ ต่อไปนะครับทุกคนครับผม เป็นกำลังใจให้กับทุกคน อนาคตคือสิ่งที่เรายังมองไม่เห็น ก็บ่สามารถว่าสิบอกได้ว่าอีกเท่านั้นเดือนเท่านี้ปี หรือว่าเท่านั้นมื้อเท่านี้เว็น แล้วแต่มาเจอกับนั่นกับนี่ เฮ็ดเป็นนั่นเป็นนี่ เฮาบ่สามารถที่จะรู้ได้ แต่สิ่งที่รู้ตอนนี้ก็คือทำตอนนี้ได้ก็คือทำวันนี้ให้มันดีที่สุดนะครับ คิดดี ทำดี มีความสุข ขอเป็นกำลังใจทุกคนครับ แล้วก็พร้อมกับขอบคุณที่ทุกคน FC ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวตัวอ้วนทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ